สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการล้างจมูกเบื้องต้นนะครับ การล้างจมูกครับสามารถช่วยชะล้างน้ำมูกได้ครับ รวมถึงลดอาการที่มีในผู้ป่วยในโรคภูมิแพ้ จมูกอักเสบ หรือไซนัสอักเสบก็ได้ครับ ซึ่งคนทั่วไปนะครับก็สามารถล้างจมูกได้เช่นกันครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเรามีอาการคัดจมูกหรือว่าเราเป็นหวัดครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีอาการเหล่านี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องล้างก็ได้ครับ สำหรับการล้างจมูกสิ่งที่เราต้องมีนะครับอย่างแรกเลยครับ น้ำเกลือโซเดียมคลอไรด์ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเราดูที่ฉลากตรงนี้ครับ สำหรับชิ้นที่สองนะครับกระบอกฉีดยาครับขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตรขึ้นไปนะครับผมสำหรับชิ้นที่สามนะครับก็คือจุกล้างจมูกครับ สำหรับชิ้นที่สี่นะครับภาชนะนะครับที่เรานำมาใส่น้ำเกลือครับอาจจะเป็นแก้วก็ได้ครับและสำหรับชิ้นสุดท้ายนะครับภาชนะที่เราสามารถนำมาใส่น้ำที่ล้างออกจากจมูกหรือว่าปากของเราได้ครับหรือว่าถ้าเกิดเราล้างอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเนี่ยเราก็อาจจะไปล้างที่บริเวณอ่างล้างหน้าก็ได้ครับการล้างจมูกนะครับผมขอแบ่งขั้นตอนง่ายๆสามขั้นตอนครับขั้นตอนที่หนึ่งเตรียมน้ำเกลือครับเราสามารถใช้น้ำเกลือที่อุณหภูมิห้องปกติได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องนำไปอุ่นก่อนเพราะว่าผลที่ออกมาไม่ต่างกันมากครับผมเราก็จะทำการสวมจุกล้างจมูกเข้าไปในกระบอกฉีดยาก่อนนะครับนำกระบอกฉีดยามาดูดน้ำเกลือขึ้นครับให้มีปริมาตร สิบห้า มิลลิลิตรครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการเตรียมท่าครับจากนั้นนะครับก็ให้เราโน้มตัวมาข้างหน้าครับก้มศีรษะลงเล็กน้อยนำปลายกระบอกฉีดยาครับเสียบเข้าไปที่รูจมูกเสียบแบบตรงๆนะครับไม่ต้องเอียงซ้ายหรือเอียงขวานะครับให้มันเป็นไปตามลักษณะของโพรงจมูกของร่างกายเราครับผมสำหรับขั้นตอนต่อไปครับคือขั้นตอนที่สามการล้างจมูกครับโดยเริ่มแรกนะครับให้เราอ้าปากหายใจเข้าลึกๆครับแล้วก็กั้นหายใจครับผมจากนั้นนะครับค่อยๆดันน้ำเกลือครับเข้าไปในโพรงจมูกแบบรวดเดียวครับ แล้วก็รอให้น้ำเกลือออกมาจากจมูกอีกข้างหนึ่งให้หมดก่อนถึงหายใจได้ตามปกติครับแล้วก็ล้างอีกข้างหนึ่งครับผม การล้างจมูกนะครับไม่ได้มีข้อกำหนดครับว่าต้องล้างข้างละกี่ครั้งแต่ว่าให้เราสังเกตเอานะครับว่าจมูกเราโล่งขึ้นไหมหลังจากที่เราล้างไปแล้วหรือว่าเราอาจจะดูน้ำที่เราล้างออกมาก็ได้ครับมีความใสใกล้เคียงกับน้ำเกลือที่เรานำมาล้างหรือเปล่าครับในช่วงที่มีฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะการล้างจมูกเนี่ยจะเป็นการช่วยชะล้างฝุ่นละออง pm 2.5 ออกจากร่างกายหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยฝุ่นละออง pm 2.5 เนี่ยมีขนาดเล็กมากซึ่งสามารถแพร่เข้าไปในระบบหายใจส่วนล่างได้อย่างง่ายๆเลยครับดังนั้นนะครับการล้างจมูกครับจึงไม่ได้เป็นการป้องกันหรือชะล้างฝุ่นละออง pm 2.5 เข้าสู่ระบบทางเดินหายใจครับแต่จะเป็นการลดอาการระคายเคืองของจมูกมากกว่าครับผม